ครับ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน FC สุผู้สุคนครับผม บ่ว่าสิเป็นอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ไทยอยู่นอก และ FC สปป.ลาวครับผม สำบายดี ผมบ่าวนิ นิชคุณ คนหาอยู่หากินครับผม ดอกไม้ที่เกาหลี ดอกไม้เมืองหนาวที่เกาหลีกำลังจะออกดอกสวยงามแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวนะครับผม แต่วันนี้บ่าวนิไม่ได้พาชมดอกไม้นะครับ มื้อนี้สิพาทีมงานไปเขียงเนื้อครับผม เขียงเนื้อประเทศเกาหลี ว่าจะพาพี่น้องไปดูว่าเขียงเนื้อที่ประเทศเกาหลี บ่ว่าสิเป็นหมูเป็นงัว หรือว่าเป็นอิหยัง มื้อนี้สิพาทีมงานไปหาซื้อเนื้อซื้อหมูมาย่างปาร์ตี้กันครับผม หลังจากที่เฮาไปตกแตะปลา กินแตะปลาหลายจนสิออกเกล็ดแล้ว ทีมงานจ่มครับผม อยากกินเนื้อย่าง อยากกินหมูย่าง บ่าวนิก็เลยสิพาทีมงานไปเบิ่งเขียงเนื้อนำกันครับผม ว่าเขียงเนื้ออยู่ประเทศเกาหลีสิมีอิหยังน่าสนใจ และก็สิมีอะไรที่เราเอามาย่างเอามาต้ม ว่าสิมีหยังแน่ครับผม ไปติดตามกับทีมงานเขียงเนื้อกันเลยครับผม ไปเลย สวยงามมากเลยครับ ยอด นะ มาฮอดมาถึงแล้ว ร้านเขียงเนื้อเฮา เราไปเบิ่งว่าแนวใดแซ่บๆ นี่มันเป็นร้านใหญ่ครับ อันนี้มันเป็นโรง แล้วเขาก็เอาออกมาข้างนอก พวกมื้อนี้คือบ่มีแนวมาวางขายเนาะ มากับทีมงาน ทีมงานเปลือง สอกินเปลืองครับผม 30 กีบพันตับมา แต่เก่าคือเอามาใส่กะละมังเต็มอยู่ บ่มีเลยติ เนื้อเสือเนื้อหยังเนี่ยนี่ เห็นบ่พี่น้อง มันใกล้ๆกับบ้านเฮา แต่ว่าเขาสงสัยเขาหัวแต่ซึ่งจะเปิดร้าน หรือว่ามื้อนี้เป็นวันพระใหญ่วะ ไปไหม เสียงนกเหี่ยวอ่ะ โอ้ย เฮา
เนี่ยเสียดิ
신장.
คานอันนี้โคกีเสียบ้างสิ เสลอบอกว่าโคกีเสียบ้าง 30 กีบบ่มีบ่มีไง
นี่
เออ
ปล่อย
เขาเว้นไหม
มันเนื้อเต็ม
เออเสียเอาไปเอามือเนื้อแบบไหน
แล้วว่าไง
ยกมาโลดน่ะดังเบิร์น
ดังเบอร์บ่อยู่
อุ้ยนั่นอันเครื่องในอะ เออโยนออกมาปานยังมา กวาดก็มี
이거 이런 거 얼마나 주고 얼마치?
เอาจักบาท
เอามาก่อน
얼마?
เขาถามว่าจะเอาจักบาท
ดูไหม
อันนั้นนั่นตัวกระแทก
이거?
มิดเท
이거?
นี่
ผมบอกเขาตัวเอาจักบาทก็เลยมาให้
이거 35,000원.
นั่น
เออ
줄까?
ซัมมานอน
35,000원 안 돼.
โอ้โห
35,000원.
เอาลูกติด
อุ้ย
이.
ตัวหยาบ
양. 어, 양.
คันเทียน้ำอยู่ป่ะ
ก็นั่นดีคันแท้อยู่นั่นนี่
그래서
ใช่เหรอ
อันนี้ด้วยนี่ดอกจอก
เขาเบิ่งไหมไปดึงออกมาให้มันเหมือนกัน
คันเทียนะนี่
이거 5,000원.
กินอันละ5,000
이건 5,000원.
จึงนึง
โอ้ย
เงินเดียวพอเดียว
อยากได้หมูต้มไหมอันขาวๆอีกนึง
1,000원.
เสียดินะเสีย
นี่
เสีย
เออ
이건 고기인데.
นี่ก๋วยเตี๋ยว
이건 갈비네.
มีป่ะ
갈비인데. 비싼데 이거는.
แขนชนะ
비싸.
แขนชนะ
어?
แขนชนะ
โอ้5,000กว่าปี
โอ้ย30 กีบเนาะ
ต้องไปล้างอีกที
이건 저는 이거 기름이 왜 이렇게 많노?
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นหาให้ก่อน
เรื่องก่อน
อันนี้มันคือบ่แม่นอันที่เขาซื้อมันมีอีกหลายกระถางเขาไปหยิบออกมาได้บ่บอกบ่ให้เขาเอามา checking กันนะหลายๆอันพุ่นข้างในพุ่นนะคืออันเดียวกันวะ
이건 정육이고. 이게 필요해?
เนี่ย
필요해.
1kg 얼마예요?
이거 돼지고기가 이거 소고기거든.
소고기요.
어, 소고기다. 이거 1kg 3만 원.
โล 30,000
โล 30,000
อืม
어, 3만 원. 어.
เอาจากโล
3 โล 2 โลก็ได้ตัว2 โล
2kg 주세요.
2kg.
네.
어, 이거는?
อันละตกกะทิเด้อ
아니, 이거는. 이거는 뭐 할래?
อันนี้
이거 하고 이거 다 할 거라.
เก่งเอาอยู่สักมือหนึงเลย
이거 35,000원, 이거 5,000원, 이거 3,000원.
มันหลายพอดี
โตไม่
이러면 43,000원.
มันมีอันเดียวบ่ในกระถางไหม
ดอกนี่ปะ
어? 이거 35,000원.
ลงขาสัตว์
안 돼, 3만 원 안 돼. 이거 도매 가격이라, 도매.
นี่ก็เนี่ยเสีย
저거는 머리, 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 이리.
โมลีโมลี
어, 머리.
นั่น똑같아 뭐
어?
세 개.
저거는 머리야, 머리.
뭐 밑에 네 똑같아요.
이거 똑같아.
เนี่ย
어, 똑같아.
นี่คะแนนนะ
มันหลายโพดที่นี่เดียวนี่เลย
ผมใจบ่
โอ้ยบ่หลายดอก บ่หลายมันต้มมันก็อันนั้นอันนี้똑같아ทำซัมพุทธา
이거 3,000원.
เออซัมพุทธา
어.
นั่นซัมพุทธา
เบิดนี้เท่าไหร่ก็ 45,000
이건 5,000원.
คานคานคาน
한 개 더 줄게.
ตับบ่ดิตับบ่ล่ะ
คานคาน
บอกแล้วก็มี
เอาเลยเนาะบ่ของดี
บ่ขาดบ่ได้จูนั่น
เราแถมเราแถม
คานคาน
한 5,000원씩 줄까? 10,000원씩
เออ
5,000원이요.
5,000원.
네.
โอ้เดี๋ยวบ่หลายเนาะ
หลาย
กินบ่เบิดเอาไปเกียแมวก็ได้ตัวเดิน
요거 요래가 5,000원 더 두 개였다. 한 개 5,000원.
นี่อะไรซื้อ
เราแถมแผนนึง
เนี่ยเสียดิ
นี่คนเลย
เดี๋ยวไปนี่ก่อนจะ
ต้มปอดติ
เนื้อไหมเนื้อที่ไหนเนื้อ
เนี่ยเรากำลังหา
เดี๋ยวให้เราหาก่อนครับผม
ตับบ่ตับย้อนบ่อยากตับแม่ไปตับย้อนน่ะ
ย้อนย้อน
บอกแล้วเนี่ย
เออแหละมิเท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 จันลามิเทอยู่นี่เออ
มามนี่
เออมามดิเออนี่เนาะออมออม
그렇게 이렇게 자르면 저거 못 팔아먹어.
알았어요.
ดูหาพันไปเลย
예, 벌려봐.
이거는 얼마예요?
어. 이거는 한 개 줄게.
อุ้ยมามามเสบ่บ่ไปแถวอ้อมติ
เอาแล้วเนาะ
ผมผู้ใดอยากยังก็เอาไปแยกกันนี่
그래, 내가 서비스 주는 거야, 서비스.
เอาเนื้อบ่มีแต่สางถามเอาเนื้อจักกิโลเนี่ยไปลาบกินดูนี่ไหม
이것도 비교해요. 이거 얼마예요?
이거 한 개 5,000원이야. 한 개 5,000원인데 내가 이거 서비스 줬는 거야.
โอ้อันละ5,000
한 개 더, 한 개 돈 받아야 된다.
네.
ละ5,000เสียซื้อไว้แถวอ้อมไหม
โอ้
เอ้ยมื้อหนึงได้สองอัน
มา
그러면 35,000원, 요거 5,000원이니까 4만 원, 45,000원. 요것도 5,000원이니까 5만 원, 53,000원.
30,000 30,000
เดี๋ยวโคกีไหมบอกว่าเอาเนื้อมาไปตลาดน้ำก้อนนึง
เดี๋ยวเขาพาไป
เดี๋ยว
53,000원.
อันนี้คืออยู่นี่ก่อนติ
มันระวังนี่
에이, 뭐, 이렇게, 뭘.
เนี่ยเสียน้ำดิ
เออกันเนื้อไม่ใช่เนื้อที่เขาไว้ตลาดอีกนี่อีกโลนึงนี่ปาดมึงมันนี่50,000ไปท้ายกลับเสีย
ที่นี่แบบนี้
เอาตัวบ่เอาอีกจักสุดบ่
โอ้ทำนี่กินมาไหวแล้ว
เอาอันนี้มาฮัดจะกินเหมือนเหมือนเลยดิ
นี่โอ้
อ่าเมื่อไหร่เนาะสิ
ไม่มีแล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวจะเอาไปเบิ่ง เนื้ออีกเที่ยนึงครับผม
어디 갖다 놓을래? 자, 요 나눠라. 요 놔두고 저거 고기 가자.
고기 어디요? 네.
โคกีโคกีคัตชิ
가자. 고기 가자.
เอาซื้อมาไปเสยเลย
กินไม่ยัง
<laughs> โอ้ยเอามาสิไปหาเบิ่งเนื้ออีก
เนี่ยเลย
ใส่เนื้อเอาเนื้อไปทลาบน้ำนี่สิไปลาบกินตอนเที่ยงนี่นี่ อันหมูนี่เขาไปต้มไว้มันบ่เปื่อยง่ายดิ
사진 안 보자. 사진.
ดู
นะดูกัน
เสือไอ้เสือน่ะเสือตัวนั่นน่ะ
사진 보라 이거라. 고기 사진 안 보자. 고기 사진.
อันนี้เพิ่นจะ
정육 걷고 차돌 걷기도 하고.
ให้จ่ายเงิน
정육이지.
ว่าเพิ่นให้เบิ่ง
소고기 정육이지 이거. 정육.
โอ้เนื้อเสีย
이거 혼자 뭐는 보이고.
นี่โยกีโยกีนี่โยกีนี่
양지가. 아.
양지.
นี่ยังจีเอา
그래, 이거 1kg.
เอาตัวเด็กไว้นี่
35,000원 1kg, 2kg. 이거 2kg.
แล้วก็ เอาอีกอันเนื้อไหมเนื้ออีกตั้งหาก
여기 지금 53,000원 찍어도
โอ้ยหอยอยู่ไหมเอาตอนนั้นเลยนะ
แม่นบ่ล่ะสรุป
แม่นบ่แม่น
แม่นนี่แม่น
บอกให้เขาเจ้า
구워 먹을 거라.
นี่แม่มันอยู่ตรงนี้ไหมบอกเพิ่นนี่ไหม นี่
구워 먹을 거라.
아니 안 맞아요.
อันมาจ้า
안 거 없어요.
다른 거 없나 묻는다. 그거
된다.
ใช่ป่ะ
บ่แม่น
คือบ่มีเนื้อติดมันเลยมันบ่แม่นนี่
이건 고기 뒤에 기름이 있는데.
원래 있어. 그라 기름 덜 치는 거 아이가.
อ๋อเนื้อติดมันสิมีบ่
굽기를 그죠? 삶아가.
아니 삼겹살 똑같이 있어요.
이건 말 거고.
어?
삼겹살 똑같아 있어요.
삼겹살?
네.
돼지고기 삼겹살 있다.
아니 저 고기.
소고기 삼겹살은 있다. 이거 저거 아이가. 차돌 아이가.
사밖에 덜 했는 거 아이가. 다듬어야지.
기름 있는 기다 이거는.
기름 채로고 우리는 기름 박았는 거.
음.
이거는 기름을 덜 쳤는 거.
기름 안 치고 통째로 그냥 그렇고.
เอา
헛발 만 어.
그지요? 우리는 기름 쳤는 거.
เข้าบ้านมันหรอ
기름 쳤는 거 해야지.
우리는 기름을 없앴잖아.
다른 사람인데 여기서 기름을 쳐야 거 아이가. 양지 아이가.
เอา
기름 같이 있어.
그 기름
기름 같이 했는 거는 없어.
우리는 기름을 쳐야 되거든요.
ได้หลายแล้วเด้พี่น้อง 3-4 ถุงแล้วเดี๋ยวคุยกันกับเกาหลีกันครับผม
이것도 다 파는 걸 보이고 다 해갖고.
เนื้อเสียเขาบ่รู้จักภาษา
기름 우리는 기름
어.
쳐야 버려야.
기름을
เขาก็ต้อง เอารูปให้เพิ่นเบิ่งครับผม
이래 우리는 이래 다 찌놨잖아. 이래 붙은 걸 다
ก็ปาด
เอา
했다니까.
นี่ไปเราเบิด
นี่ครับบรรยากาศเขียงเนื้อหลายเขียงนี่
이건 차돌이다.
จะเป็นเขียงเนื้อหมูเขียงเนื้องัวครับผมเอา
อะไรเป็น
그건 차돌이다.
มันมีเสียง
그거 썰이 났다.
줄까요?
썰이 났다. 요건 전부 다.
เอาแล้ว
เอานี่บ่ 이거 있어요?
있어.
어, 있어.
1kg 얼마예요?
1kg 35,000원이다.
똑같아? 아, 이거 필요해요.
이거 줄까 그러면?
네.
이거는 1kg 줄까?
네. 2kg요.
2kg.
네.
서빙을 줄까요?
ปาดไปพร้อมบ่
술이야 먹지.
โอ้ย
술이야 먹지.
보여주자, 보여주자.
นี่
ปาดหนีบ่ต้องปาดออก
새우 뭐 하는가? 뭉탱이.
บ่แม่น
덩어리 줄까?
นี่
경미야, 덩어리 가올게.
เอา
덩어리 가올게요.
อืมเนี่ย
แต่นั้นมันเป็นอันปาดเด้เขาปาดให้
เงิน
เอาเนื้ออีกดิเนื้อไปลาบดูนี่จักกิโลหนึ่ง
เนี่ยย่อยๆอยู่น่ะ
냉장고
이거 그냥 고기는 1kg 주세요.
เออ
그냥 고기 이거 줄까?
아니요.
뭐 할 건데?
เอาเนื้อก้อนให้ดีดูดิ
뭐 할 거고 할 때 뭐.
เนื้อลาบไหมเออเนื้อมันงามไหมอันนั้นมันบ่งามปานใดเด้
เออ
이거 줄까?
เนี่ย
이거는 비싸다.
แขนชนะ
이거 1kg에 7만 원이다.
โล 70,000
ปาด
1kg에 7만 원이다 이거는.
มันเนื้อหยังก็สิแพงแท้
เนื้อมันเนาะมันเป็นเนื้อ
어. 이거 비싸다.
นี่เนี่ยเสีย
แต่เดี๋ยวนี้ตี
응.
เออนี่ละ
เออ
그래, 이거 좀 이거 달아봐라.
เอาเนื้อเสียมาแล้วนี่
좀 달아.
โอ้เนื้อลาบแพงเลยนี่
เอามันบ่แม่นดอกสิมาแพงปานนี้
요 77,000원.
이게 7만 7천 원.
เนี่ย
더 드릴까요?
어,
77,000
77,000นั่นแหละ
รถระดับเสียเนาะ
그냥 고기도 줄까?
เนี่ย
그냥 고기 이것도 줄까?
มันจะได้หน่อยแท้
เวลา
이건 안 해? 응.
โอนเพียงเด้เนี่ยเสียน่ะ
ก็บ่ได้เอาเนื้อลาบไหมสิไปลาบกินตอนเที่ยงนี่ไหม
เนี่ยล่ะ อัน 70,000นี่บ่
โอ้ยมันสิแพงปานนั้น
어, 이거 5만 3천 원이다, 이거.
30,000เดียวอยู่หั่นรวยเอาบรรยากาศมีซ้ำนี่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตหาเนื้อไปลาบอีกจักก้อนก่อน
11만.
ยังดี
เนื้อลาบบ่มีติ
มันเป็นแดงก่อนเนาะ
หามึงร้านอื่นก็ได้ตัว
11만 원이네, 12만 원, 13만 원.
ไปจ่ายเงินก่อน
13만 원.
자, 가요.
อ่อนมาอยู่
13만 원.
73เนี่ย
ถึงงวดสุดท้ายแล้วซุ้มตัวจะได้กินน้ำห้องนั่นน่ะ
คุณเดี๋ยวเขากี่ทีดิ้
เอ ยซื้อเลี้ยงรวดหอยแครง3
เนี่ยเนี่ย
โลจะมาบอกกับห้อง
เออ
โอ้นี่ครับผมเหนียมงามเลยปื้อนี่มันต้องแบบนี้มั้ย
ต้องเปิดเขาเห็นเขามีเบิดเหรอ
เอ อโชว่าโชว่า
ได้เครื่องนึงแต่ละปี
เป็นซ้ำนี่ละ
โอ้
นี่เวลาแซ่บๆนี่
หลายอยู่
อืมนั่นหมดแล้วนี่ได้หลาย
똑같이요, 이거는.
นี่
นี่แถมแถมแถม
표현력이
สุดยอดเลยครับผมเอาหลังจากที่เราไปเขียงเนื้อไหมโอ้เนื้อมันงามครับผมจะมาลาบก่อนลาบสู้กันกินก่อนโอ้นี่
เน้นๆเลย
เน้นๆเลยเอ็นแก้วครับผมเอ็นแก้วงัวอันนี้โอ้ปอดม้ามอันนี้ตับครับโอ้พี่น้องเบิ่งนี่ตับงัวนะอ้วนต้วนเลย5,000ครับผม
อุ้ย
เออ100 กว่าบาทนะ
สดๆเลย
บ้านน้องหาซื้อบ่ได้ดิเห็นว่า100 กว่าบาทซ้ำโป้มือนี่เอาสิมาลาบกินข้าวเที่ยงกันก่อนครับผม
ขวดหอดหมอพุ่นแล้ว
เจ้าผมเขามีอยู่บ่ได้บ่มักผมเอา
ติดกาวเจ้าของละบาดนี่ เออเฮ็ดหยังล่ะสิ
เอา ดักหมูป่าครับผมหมูป่าติดแล้วหมูป่าติดแล้วโอ้ มาแซ่บๆน้ำกันเพีย ซอยจุ สุดๆ
ไป
เอาท้องก่อนเฮา
ลุย
นะ
เอา
นี่ผักนะ
ตับหวาน
นี่
ไม่อยากกินข้าวกันนะพี่น้อง
หิวแล้ว
จัดรถมานะ สามกีบบ่ซอยใส่น้ำบ่
4,000เลย ยำบ่ขาดว่ะแถวลงสีบ่ดี คำอลังการไปเลย
แซ่บ
เอาเขามาเขาเลยเนาะ
เพิ่งเอามาไว้แล้ว
แล้วมันหนึ่งเดียว
ลูกโดดต้นได้ปะ ได้การเลย
ของแซ่บอยู่ ผมอยากกินข้าวก็เหมือนเขาว่ากันอีกครับผม อยู่ดีมีแฮงสุขคนสวัสดีครับ